คุณกำลังฟังรายการ เที่ยวไทยใกล้กรุงดำเนินรายการโดยตั้มภรากรเวียงดอนก่อ สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเที่ยวไทยใกล้กรุงนะครับรายการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจทางน้ำตกทะเลใสไหว้พระให้สดชื่นหัวใจเหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยจะสรรหาสถานที่ท่องเที่ยวที่คิดว่าง่ายกับการเดินทางสำหรับไปกันทางครอบครัวหรือสาย adventure สำหรับผู้ที่รักความท้าทาย ดำเนินรายการโดยตั้มภรากรเวียงดอนก่อครับ จากที่ผมได้เคยเกริ่นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมไปมานั้นนะครับจะนำคลิปมาลงให้ดูกันใน EP นี้เลยแล้วกันก็จัดกันซะเลยนะครับเริ่มที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั้นกว้างมากๆนะครับแล้วก็ต้องขับรถ ในการเข้าชมด้วยทำให้ผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอในส่วน ทั้งหมดได้นะครับก็มีเพียงคลิปสั้นๆจากสถานที่ที่ผมได้แวะจอดนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินเข้าไปเยี่ยมชมได้ก็จะมีพวกสิงโตช้างม้าลายยีราฟนะครับประเภทป่าก็มีนะครับก็จะมีที่เป็น คล้ายๆอควาเรียมนะครับก็ได้เข้าไปถ่ายด้วยแล้วก็ได้แวะดูการแสดงของนกเพนกวินนะครับแล้วก็จบกันที่เกาะลอยครับแวะถ่ายภาพนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดินทางกลับจริงๆแล้วทริป1วันเนี่ยกับสถานที่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ย มีมากมายเลยนะครับหลายเส้นทางอยู่ที่ว่าจะวางแผนกันยังไงแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย วางแผนกันไว้แต่ก็ไปไม่ครบเลยครับเพราะว่าอย่างเช่นเนี่ยนะอย่างเช่นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ผมไปมานั้นเนี่ยกะว่าจะเที่ยวแบบสบายๆชิลๆบ่ายๆค่อยออกสรุปนะครับ ออกมาเกือบ 4 โมง 5 โมงเย็นเลยทีเดียวครับมาถึงเกาะลอยเนี่ยก็ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการชาร์จพลังไปแล้วกันนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอมากนะครับแต่เวลาไปเที่ยวนี้เนี่ย จะต้องดูแลลูกๆไปด้วยทำให้ เพียงแค่ถ่าย ทำได้เพียงแค่ถ่ายรูปเท่านั้นนะครับเวลาถ่ายวิดีโอหรือคลิปสั้นๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่นะครับเวลาก็น้อย ก็ เอาเป็นว่าเราพักเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเข้ามาเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับ EP นี้กันดีกว่า สำหรับ EP นี้นะครับขอเสนอเป็นสถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนั้นเป็นจังหวัดที่เล็กนะครับแล้วก็มีประชากรน้อยที่สุดในประเทศไทยด้วย แถมยังมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับที่สุดอีกที่หนึ่งเห็นว่าเป็นจังหวัดเล็กๆนะแต่สถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดนี้เนี่ยไม่น้อยเลยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามนั้นเนี่ย ถ้าให้ยกตัวอย่างแบบชัดเจนนะเช่นตลาดน้ำอัมพวาดอนหอยหลอดนะครับวัดบางกุ้งอุทยานร.2เป็นต้นครับ เรามาเริ่มกันสถานที่แรกเลยดีกว่าครับ ตลาดน้ำอัมพวา ตลาดน้ำอัมพวานั้นเกิดจากการที่ชาวบ้านเนี่ยละแวกนั้นนะครับร่วมมือร่วมใจกันพลิกฟื้นตลาดน้ำให้กลับมาคึกคืนอีกครั้งนะครับ โดยมีไฮไลท์เด็ดก็คือคงจะเป็นบ้านไม้เก่าๆนะครับสองฝั่งคลองแล้วก็มีการค้าขายของชาวบ้านละแวกนั้นด้วยการพายเรือมาขายนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบเก่าๆแต่ที่ไฮไลท์เด็ดกว่านั้นก็คือการนั่งชมหิ่งห้อยครับ ได้บรรยากาศแบบเก่าๆซึ่ง เริ่มหาดูได้ยากแล้วนะครับ ก็เพราะความเจริญที่เข้าไปเนี่ยทำลายไปซะเยอะต้นไม้ที่หิ่งห้อยอาศัยนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีความแข็งแรงนะหิ่งห้อยอยู่เนี่ยครับก็ลดน้อยลง แต่ชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำให้บรรยากาศแบบเนี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยเปิดให้บริการ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 4 ทุ่มเลยทีเดียว แต่จะเริ่มคึกคืนนะช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป แดดร่มลมตกนะครับ อากาศไม่ร้อนเหมาะสมที่สุดนะครับ ยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆแล้วด้วยนะ การเดินตลาดบรรยากาศแบบนี้ก็ ไม่ใช่เล่นเลยนะครับ อากาศดีมากนะครับ สถานที่ต่อไปครับ ดอนหอยหลอดครับ เมื่อนึกถึงดอนหอยหลอดคุณผู้ฟังนึกถึงอะไรกันบ้างครับ โคลน หอยหลอด ลมเย็นใช่ไหมฮะ ดอนหอยหลอดเนี่ยเป็นเขตชายเลนที่มีหอยหลอดเนี่ยอยู่มากนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่หอยอย่างเดียวนะ หอยหลายๆชนิดด้วย โดยเฉพาะหอยหลอดนี่แหละครับ ดอนหอยหลอดเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีลักษณะเด่นที่ พบหาได้ยากในประเทศไทยนะครับ โดยเกิดจากการทับถมของตะกอนจากแม่น้ำและตะกอนจาก ทะเลบริเวณปากแม่น้ำแม่กลองนะครับ เกิดขึ้นเป็นสันดอนยื่นออกไปราวประมาณ 8 กิโลเมตรเลยทีเดียว ลักษณะของพื้นที่นะครับเป็นชายฝั่งเรียบ พื้นที่เป็นทรายแล้วก็ตะกอนด้วย เวลาน้ำลงเนี่ยจะปรากฏเป็นโคลนเลนกว้างประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ตะกอนนุ่มและก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุ ในพื้นที่นี้นะครับจะมีการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยประมาณ2 ครั้งต่อวันนะครับ เวลาน้ำขึ้นเนี่ยกระแสน้ำจะไหลขึ้นไปทางทิศเหนือ แต่ถ้าหากเวลา เป็นช่วงที่น้ำลงแล้วนะครับ น้ำจะไหลลงมาทางทิศใต้ อย่างไรก็ตามครับ บางเวลาทิศทางของกระแสน้ำเนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงไปได้เล็กน้อยนะ ขึ้นอยู่กับกระแสลมด้วย ช่วงเวลาที่แนะนำสำหรับการท่องเที่ยวดอนหอยหลอดนั้นนะครับ ต้องเป็นช่วงเดือนประมาณมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ น้ำทะเลนะครับ เขาเรียกอะไรล่ะ มันไม่ขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับ มีเวลานานในการที่จะไปเล่น ไปลงไปเล่นนะครับ ผมเองก็ไปมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นที่ทำงานผมพาไปนี่แหละครับ เราจัดทริปไป ล่องเรือนะครับ ลงไปกลางทะเลโน่นเลยครับ ตลอด ตอนนั้นนะครับสายๆแล้วด้วย แล้วก็ น้ำก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าสามารถเล่นน้ำได้นะเขาก็เลยให้ลงไปเล่นน้ำนะผมเองก็เลยลงไปเล่น น้ำไม่ลึกครับก็เอาสิครับก็เลยกระโดดลงไปเลยครับไม่ลึกจริงๆครับแค่เมตรเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่น้ำเนี่ยถึงคอผมเลยนะครับผมเองสูงประมาณ175นะครับแต่ น้ำเนี่ยที่มันถึงคอผมเนี่ยเพราะว่าขาของผมเองเนี่ยจมขี้เลนไปถึงครึ่งหัวเข่าเลยทีเดียวนะครับจะไม่ให้น้ำถึงคอได้ยังไงล่ะว่าไหมนะฮะ ก็เล่นอยู่ประมาณ30นาทีครับน้ำก็กำลังขึ้นด้วยก็เลยขึ้นเรือกลับเข้าฝั่ง สำหรับใครนะครับที่ชอบอาหารทะเลเชิญได้เลยนะครับดอนหอยหลอดเนี่ยร้านอาหารทะเลเพียบเลยครับเผลอๆนะครับจะมีอาหารทะเลสดๆนะครับอาหารทะเลแบบแห้งติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยก็ได้นะครับ สถานที่สุดท้ายครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นวัดบางกุ้งครับ วัดบางกุ้งนั้นเนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงที่เป็นวัดเก่าแก่นะครับโดยมีพระอุโบสถที่ ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ทั้งหลังนะครับภายในพระอุโบสถเนี่ยประดิษฐานหลวงพ่อนินมณีนะครับหลวง หรือหลวงพ่อดำนะครับตามที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกกันซึ่ง เป็นที่เคารพบูชานะครับของ คนละแวกนั้นนะครับ พระพุทธรูปหลวงพ่อดำเนี่ยครับเป็นพระพุทธรูปทรงปางมารวิชัยขนาดใหญ่นะครับสมัยอยุธยาตอนปลายนอกจากนี้นะครับภายในยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติสำหรับช่างภาพอย่างผมเนี่ยชอบมากเลยนะครับผมเองได้แวะไปวัดนี้เนี่ยมา1ครั้งแล้วสมัยที่ ผมแต่งงานใหม่ๆเลยนะครับตอนนั้นก็ จะไปเที่ยวหัวหินครับก็เลยแวะที่วัดบางกุ้งนะครับก็ได้จัดทริปอะไรเล็กๆน้อยๆไว้นะครับ เห็นว่าสวยดีครับแล้วก็แปลกตาก็เลย แวะนะครับ ตามประวัตินะครับกล่าวว่าการสร้างขึ้นของวัดนี้เนี่ยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งทางประวัติศาสตร์เนื่องจากในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเนี่ยพ.ศ. 2308 นะครับก่อนเสียกรุงศรีอยุธยา2ปีครับ กองทัพพม่าเนี่ยยกเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยานะครับสมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะครับรับสั่งให้หัวเมืองปักใต้เนี่ยยกกองทัพมาตั้งค่ายสร้างกำแพงล้อมวัดบางกุ้งที่ตำบลบางกุ้งเนี่ยนะครับ เรียกว่าค่ายบางกุ้งกองทัพพม่าซึ่งยกทัพเข้ามาตามลำน้ำแม่กลองเนี่ยแล้วก็บุกลงมาจนถึงค่ายบางกุ้งเนี่ยโดยที่กองทัพกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่สามารถต้านทานไว้ได้เลยนะครับค่ายบางกุ้งเนี่ยก็จึงแตกพ่ายไป หลังจากที่พม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วนะครับในปีพุทธศักราช 2310 เนี่ยค่ายบางกุ้งก็ตกอยู่ในสภาพร้างนะครับ แล้วก็เมื่อสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับสถาปนากรุงธนบุรีแล้วเนี่ยโปรดให้ชาวจีนนะครับรวบรวมสมัครพรรคพวกมาตั้งเป็นกองทหารรักษาค่ายเก่าที่บางกุ้งซึ่งเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าค่ายจีนบางกุ้งนะครับในปีพุทธศักราช 2311 นะครับ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาไปประมาณ8เดือนกองทัพพม่านำโดย เจ้าเมืองถวายนะครับยกทัพบกนะครับและทัพเรือมาล้อมค่ายจีนบางกุ้งไว้อีกครั้งหนึ่ง ทหารจีนที่รักษาค่ายเนี่ยบางกุ้งก็สู้รบอย่างเต็มที่ มีกำลังน้อยกว่าเกือบจะเสียค่ายแก่พม่านะครับ กรมการเมืองสมุทรสงครามจึงมีหนังสือนะครับส่งกราบทูลไปยังกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงทราบนะครับ จึงยกทัพเข้ามาตีทัพพม่าแตกพ่ายกลับไปในปี 2317 ครับ หลักฐานโบราณสถานที่ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนะครับ ได้แก่พระอุโบสถก่ออิฐถือปูนนะครับ ปัจจุบันถูกต้นไทรเนี่ยขึ้นปกคลุมทั้งหลัง นะครับ แล้วก็มีปูนปั้นนะครับลวดลายพันพฤกษานะครับประดับด้วยเครื่องถ้วย ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายหลงเหลืออยู่ สำหรับช่วงที่ผมเตรียมข้อมูลอยู่นั้นนะครับ ก็มีการพบผู้ป่วยโควิดอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ผู้ฟังท่านใดที่กำลังวางแผนที่จะไปเที่ยวนะครับ หรืออยากจะไป สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็ สวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยครับ คุณผู้ฟังที่รับฟังรายการเที่ยวไทยใกล้กรุงนะครับ ผ่านทาง Spotify สามารถรับฟังและรับชมได้อีก 2 ช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ YouTube Channel ในชื่อเดียวกันครับ TamagodPodcast สำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ